โอเคครับ สวัสดีคนพี่น้องผมสุกคนครับวันนี้ก็ มีโอกาสดีครับ เป็นเชฟซูชิจำเป็นนะครับวันนี้ สี่ปีแล้วไม่ไปทำครับผม <laughs> นี่ก็ได้มีโอกาสมาช่วยพี่เขานะครับผม นะฮะ ก็ที่ผม roll ก็จะประมาณนี้นะครับผม California roll แต่ทำโดยคนอุบลนะครับผม เป็นเชฟ professional ของเราครับนี่คือเชฟแซมของเรานะครับผม เจ้าของร้านเรามาเองครับเก่งทุกอย่างครับผม เป็นทั้งเชฟเป็นครับผู้บริหารครับผม หล่อด้วยครับผมใจดีสปอร์ต นิวยอร์กนะฮะ คนนี้นะครับผมนี่คือเชฟ professional ท่านหนึ่งนะครับผมมืออาชีพ นะฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจบครับผมไททานิกของเรานะฮะ ครับผมพี่น้องต่อไปเราก็จะไปเที่ยววัดกันนะครับผมนี่สุดอาบุญผมครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเจอกันที่วัดนะครับ สวัสดีครับ
ตรงข้ามห้องน้ำนะครับ ไอ้ที่เราครั้งที่สองที่ไปนะที่ตรงข้ามร้านเตี๋ยวเป็ด เดินออกมาแล้วเข้าห้องน้ำเลย
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเลยนะครับ แล้วก็กำลัง วางซูชิลงนะครับ มีโรงทานนะฮะ มีโรงทานเต็มเลยนะครับ ครับผมตอนเรามาถึงต่อไปก็จะพาเที่ยวครับ เป็นเขาเรียกโรงทานครับ วันนี้เป็นงาน งานสงกรานต์นะครับ <laughs> ก็คือสงกรานต์เลื่อนมาเพราะว่ามันมัน snow นะครับ ตอนนี้ก็ได้ได้เลิกนะครับ จัดนะครับ ผมคนอื่นอาจจะทรงอย่างแบดนะครับ ผมทรงผู้บ่าวไทยบ้านนะครับเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งผมเปิดมีกระติบเขาพร้อมครับผมเบิ้งการแต่งตัวครับโอ้โหครับ ผมบ่งบอกขึ้นมาเป็นความผู้ทอนครับ ผมโอ้ ไปดูกันครับว่ามีร้านอะไรมั่งครับ ผม อันนี้เป็นร้านพี่บอยนะครับ ผม หมูย่างอันดับหนึ่งของเรานะครับ ผม พี่บอยหันหน้ามาหน่อยพี่บอย โอ้โห สงกรานต์ได้ได้ได้เราทีมเดียวกันทีมเดียวกัน โอ้โหครับผม น้ำจิ้มอย่างแซ่บน้ำจิ้มอย่างแซ่บครับผม ซูชิไทยของเรานะครับผม มีน่าจะมีซูชิร้านเดียวนะครับในย่านนี้นะฮะผม <laughs> ก็ ทุกคนก็รอทานอยู่ครับผม เป็นร้านของร้านซูชิไทยนะฮะ ต่อด้วยร้าน แคปิตอลไทยนะครับ เจ้าของนี่คือพี่เตี้ยนะครับ พี่เตี้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับแซ่บเหมือนเดิมแซ่บคือเก่านะพี่เตี้ยเนาะโอ้ยเนาะ นะครับพี่เตี้ยจัดแซ่บมากครับดู แซ่บครับผม แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ข้าวเหนียวก็มีครับพี่น้อง ปินโตอะไรเนี่ย แมรินนะครับข้าวมันไก่นะครับ ทรงทรงผู้บ่าวไทยบ้านครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ อันนี้เป็นขนมเทียนนะครับ แม่แก้วนะครับ มีทั้งของหวานนะครับ มี ขนมจีน สวัสดีสวัสดีพี่คนสวย อันนี้พี่จิมของเรานะครับ สาวสวยของเรานะครับ นี่ก็สาวสวยคนหนึ่งสวัสดีครับ สาวสวยคนนั้นขึ้นฮอดขึ้นฮอดขึ้นฮอด จ้าจ้าจ้า เอ้ย บางมือบางอันดับหนึ่งของเราเหมือนกันครับขนมจีนครับ นี่เป็นร้านบัวไทยนะครับ มีขนมจีนมีแกงมีข้าวนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนลูกชิ้นหมู นะ ไปดูกันครับ ป๊าด import มาเลยครับผม ทุเรียนก็มีครับพี่น้อง อันนี้ยังไม่เปิดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มีขายของด้วยนะฮะ มีแบบผ้า bubble tea นะครับ ร้านนี้ อร่อยครับ ก็เป็นประมาณเครื่องดื่ม soft drink นะครับ พี่น้องก็ เยอะนะฮะมารอ ชิมนะครับ นี่เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ของพี่แนนนะครับ ขออนุญาตนะครับ <laughs> สดนะครับ สดจริงอะไรจริงนะฮะ โอเค พาไปเดินดูรอบนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศเอ่อ โรงทานนะครับของอเมริกานะครับ ตอนนี้อยู่ตอนเหนือของนิวยอร์กนะครับ ก็คือเมือง ซาโตกานะครับ
From from the Supreme Monk you know, of America. I gonna say and happy with him นะ นี่ก็คือเป็นผลงานของท่านนะโยมไม่ว่าศาลาห้าเหลี่ยมแปดเหลี่ยมทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ท่านท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านแล้วนะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อาตมาให้พรเสร็จเนี่ยโยมเอาจีวรมาถวาย after
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีหนุ่มหล่อ
after I blessing for you if you have the robe in your hand or the money in your hand you can you know offer you the to the monk in here and after that you can having a lunch together.
เอาพ่อไป ใส่ละ มาแต่โตวะ
After lunch together and then we got this in a uh, take you you know walking around for tea tea time in a around the pond to respect the the Triple Gem Buddha Dhamma Sangha and after that you can go home. But now ใครเตรียมน้ำไว้มีไหม มีใครเตรียมน้ำไว้หรือเปล่าโยมเหมียวน้ำขันใหญ่อยู่ไหนมีไหมยังไม่เป็น เอาขันอยู่ที่หลังรถไงคุณตา เอาผมบอกเอาคนมาเอามาที่ไม่มาได้ดีหลังรถรถใหญ่ไงเลย
ก็วันนี้ก็ตบอากาศหนาวครับตบท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผมพี่น้องโอ้แซ่บครับครับผม คุณรอครับผม ครับผมพวกเราพวกเราไทบ้านกับสิพาเที่ยวเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผม บรรยากาศช่วงหลังเป็นยังไง นี่ครับเจ้าของร้านหล่อด้วยใจดีด้วยครับผม <laughs> ซับเย็นหนึ่งซับเย็นหนึ่ง เออเดินนำมา ถ่ายกล้องให้พี่หน่อย เอ้ยถือถือไว้ถือถือเฉยๆนะยังเห็นทีมผู้บอกในบ้าน มาพร้อมกระติบใหญ่ครับผมพี่น้องขอบคุณครับผม บรรยากาศรอบที่สองนะครับ
นี่เมื่อกี้เขาถามชื่ออะไร
ซูชิเราก็ยังขายดีเหมือนเดิมนะครับ
ทำไมคะ เขาถามว่าชื่ออะไรบอกชื่อเหมียว เป็นแฟนกัน อ๋อคนนี้ถามคนนี้ถาม
คนก็เยอะนะครับโรงทานก็ เริ่มคึกคืนขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังกินเดี๋ยวยังกิน ว้าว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 
ติ๊บข่าวนี่ขอบ่ได้บ่เดียว
เดี๋ยวให้เขาด้วย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
The hard one.
นี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผมก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผม อย่างแซ่บครับอย่างแซ่บ
จ้า
ขอโทษครับ แถวยาวมากครับผม ยืนหนึ่งแล้วครับผมยืนหนึ่งแล้วครับเตี๋ยวเป็ดครับผม <laughs> สาวสวยครับที่ฟ้าของเรานะครับผม อ๋อแล้วเราก็รู้ว่าเขาขายอะไรนะ ให้ลองทานอะไรนะ นี่เครื่องดื่มก็มีครับ ลิฟต์น่าจะเป็นลิฟต์เป็นลิฟต์นะฮะ อ๋อทุกคนอิ่มหนำสำราญนะครับอิ่มทั้งบุญนะครับอิ่มทั้งทองนะครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวหน้าไม่สวยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสาวสวยของเรานะครับ
ค่ะเรา happy
ใส่โดนัทโอ้โห สวยด้วยใจดีด้วยครับผม โอเคครับผมก็เริ่มหิวแล้วครับเราจะไปหากินข้าวเหนียวเลยนะครับผม เตรียมพร้อมมาเลยครับผมห่อกลับบ้านด้วยครับผมไปเจอกันใหม่นะครับพี่น้องครับและพี่น้องผมทุกคนเด้อสวัสดีครับ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะครับผมสภาพเป็นอย่างนี้นะครับผม best seller มาก <laughs> เก็บแล้วครับผมเชฟใหญ่เราก็เก็บแล้วครับ